แค่เสียงเปาะก็แบบรู้ว่าจะฉ่ำขนาดไหน มาค่ะ อุ้ย อ่อนๆ เลยอะ ได้ตำเมี่ยงค่ะทุกคนค่ะ ตำเมี่ยงจากชุมแพนะคะ นี่แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้ ผักได้ตามนี่ทุกอย่างเลยค่ะ มะเดื่อ ถั่วพู กล้วย กล้วยดิบ แล้วก็มะเขือ นี่ ตามนี้เลยนะคะ มาเบิ่งกันว่าได้หลายปานใดเนาะค่ะเนาะ นี่เต็มถุงแบบนี้มาเลย ทุกคน นี่ ได้เต็มถุงแบบนี้มาเลยนะคะ มาค่ะ กินตำเมี่ยง ป๊าด แค่แกะถุงก็หอมแล้ว มาดูข้างในกัน เทใส่ถ้วย ได้เยอะมาก ว้าว เนื้อละเอียดมากทุกคน เป็นตำเมี่ยงที่เนื้อละเอียดมาก นี่ มาดูใกล้ๆ นี่ ฉ่ำๆ เลย ว้าว เริ่มกันเลย กล้วย นี่ กล้วยดิบ ป๊าด จุ่มตำเมี่ยงแบบนี้ มาค่ะ หอม เป็นรสชาติที่ชอบเลยค่ะ ว้าว <coughs> กินกล้วยดิบต้องไอค่ะ กินกล้วยดิบที่ถูกต้องเราต้องไอ อือหือ กล้วยมาอ่อนๆ แบบนี้เลย เฮ้ย ใครชอบต่อนมา นี่ ต่อนก็มาจ้า เนี่ย ต่อนที่แซ่บ ต่อนที่ถูกต้อง มาค่ะ แซ่บ แซ่บ ถั่วพู เมนูตำเมี่ยงนะ จะกินกับข้าวก็ได้ กินแบบนี้ก็ได้ กินซื่อๆ เนี่ย ตำเมี่ยง ให้ผักมาแบบนี้เลย ครับ กับถั่วพูคือเข้ากันมาก ต้องบอกเลยว่า มาแบบรสชาติแบบถูกใจมาก ตำแบบบ้านๆ ตำแบบอีสานโบราณของเรา พี่น้องเอ้ย เบิ่ง อันนี้ถ้าใครยังไม่รู้นะ คือมะเดื่อ มะเดื่อเป็นลูกแบบนี้เลย เจ้านี้ได้ลูกใหญ่อุ่งๆ มาเลยเนี่ย ทุกคน เบิ่ง เดื่อหน่วยใหญ่ๆ เอาเบิ่งไกลๆ มะเดื่อ ป๊าด มา กินมะเดื่อกัน แค่เสียงเปาะก็แบบรู้ว่าจะฉ่ำขนาดไหน มาค่ะ เป็นของเข้ากันที่สุด อีกลูกหนึ่ง แซ่บ ฟังเสียงเด้อ มักคักเสียงเนี่ย ไป ลุยต่อ กับมะเขือ ผักคือสดมาก เปิดกล่องออกมา นึกว่าผักจะไม่สดที่ไหนได้ อู้ ทุกคน ผักสด มะคงมะเขือไม่เหี่ยวเลย อุ้ย อ่อนๆ ก็ในกล่องเขาก็จะบุใบตองมา ทำให้ผักไม่เหี่ยว ใครยังไม่ลองต้องลองนะ ต้องลอง เป็นรสชาติที่อร่อยที่ถูกต้อง แซ่บที่ถูกต้องเลยอะ มะเขืออ่อน โอ้โห ตำแซ่บอีหลี กินกับถั่วพูบ่ <laughs> กะจะให้เสียงดังปอกจักหน่อย โอ้โห มาอีกมา มักคัก หลงรักเธอแล้วมะเดื่อ มะเดื่อกรอบๆ โอ้ย ตาย หยุดไม่ได้ ปึ๊ก นี่ สำหรับถั่วพูเนี่ย กินกับตำเมี่ยงเข้ากัน เข้ากันเด้อค่ะ แซ่บแบบหยุดไม่ได้